สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรและ FC นาตีมีดเดินป่าครับวันนี้มีมีดด้ามประกบหรือว่า full tang นะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับด้ามจับที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นด้ามไม้พยุงสวยงามมากครับชุดนี้ผมทำเสร็จมาทั้งหมด10เล่มนะครับแต่ว่านำมาวางเรียงไว้ได้แค่6เล่มนะครับมันเต็มเฟรมกล้องนะครับ ก็ราคาครับราคาเดิมครับราคาเล่มละนะครับ เล่มละ850 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับไม่มีซองใส่มีดนะครับ ราคา850 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับไม่มีซองใส่มีดนะครับผม มีดชุดนี้ผมแนะนำ ไม่ทำซองให้นะครับเพราะว่า ซองคายเด็กราคาจะแพงกว่าตัวมีดนะครับเนื่องจากใบมีดขนาดเกินนะครับขนาดเลย10นิ้วขึ้นไปเนี่ย เลย10นิ้วขึ้นไปครับมันทำซองแล้ว มันจะราคาค่อนข้างสูงครับแต่ถ้าใครจะทำซองคายเด็กนะครับเพิ่ม 1,000 บาทเลยนะครับเฉพาะซองใส่มีด 1,000 บาทนะครับนะราคาสูงมากนะครับแนะนำให้ซื้อแต่ ตัวมีดพร้อมด้ามพร้อมใช้งานนี่ดีกว่าครับ มาดูเล่มที่1นะครับ นี่ครับเป็นทรงมีดเหน็บครับเป็นน้องๆสเปคแข่งขันเลยครับมีดใหญ่นะครับนี่ใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับลุยงานหนักอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ 10.2 นิ้ว 10.2 นิ้วความกว้างอยู่ที่ 2.6 นิ้วโอ้โหใหญ่มากสันหนา 6.5 มิลครับเกือบเกือบ7เลยทีเดียว เป็นงานตีทิ้งผิวไฟ โคตรสวยครับนี่ครับ นี่ครับสวยมาก ดูด้ามจับครับนี่ ลายสวยนะครับนี่ สีแดงเข้มมีลายดำตัดสลับ ต่อไปเล่มที่2ความยาว 10.5 นิ้ว ความกว้าง 2.6 นิ้วสันหนา 7 มิลครับ ดูจากสายตารู้เลยครับวัดทุกวันนะครับสันหนา 7 มิล งานตีทิ้งผิวไฟ ด้ามจับ สีแดงเข้มลายดำสีสวยเลยครับ น้ำหนักก็น่าจะอยู่ที่ 7-8 ขีดนะครับเป็นมีดใหญ่นะครับ ต่อไปครับเล่มที่3ความยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้ว ความกว้าง 2.5 สันหนา 6.5 มิล 6.5 มิล นี่ดูด้ามจับ ลายสวย ลายหางปลา อ๋อเพราะว่ามันอยู่ในโซนของตาไม้มันเลยดูเป็นหางปลาครับเนี่ยครับ ลายคลื่นลายสวยเลย ต่อไปเล่มที่ 4 ใบมีดยาว 10.6 นิ้ว กว้าง 2.6 สันหนา 6.5 มิล นี่ ด้ามจับ สวยงามทุกเล่มเลยครับ ต่อไปเล่มที่ 5 ใบมีดยาว 10.6 นิ้ว กว้าง 2.6 นิ้ว สันหนา 6.5 มิล ด้ามจับครับ เล่มนี้ด้ามจับออกโทนดำครับ ออกโทนดำนะครับ ต่อไปเล่มที่ 6 ความยาว 10.6 นิ้ว กว้าง 2.6 นิ้ว สันหนา 7 มิลครับ สันหนา 7 มิล สวยงามมากครับ ด้ามจับ ออกโทนดำครับ เล่มที่ 5 กับ 6 เนี่ยด้ามจับจะออกโทนดำ เอาเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ทักทายมาได้ครับ ราคาเล่มละ 850 บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ